สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสตูลได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงานให้มีความเหมาะสมและเอื้อต่อการมีความสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงานส่งผลให้บุคลากรมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีประสิทธิภาพในการทำงานและเกิดสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวภายใต้หลักสี่ประการคือสะอาดปลอดภัยสิ่งแวดล้อมดีและมีสุขนิสัยทั้งนี้ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมให้บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆเช่นกิจกรรม Big Cleaning Day กิจกรรมออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกกิจกรรมอบรมและสาธิตการใช้เครื่องมือระงับอัคคีภัยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสตูลมุ่งมั่นพัฒนาสถานที่ทำงานให้น่าอยู่น่าทำงานส่งเสริมให้บุคลากรมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีมีประสิทธิภาพในการทำงานและมีความสุขกับการทำงานต่อไป
ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย ประเภทเดียวเหมือนกันครับ อุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้าไหลเวียนอยู่นะครับที่มีกระแสไฟฟ้าไหลเวียนอยู่
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเพียวออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียวเอาละคืนนี้มีเจ๊ตุ้มเล็งแน่ๆเชียวสักเดียวไปแล้วมันก็เริ่มแปลนแปลนแปลนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิเว้ย
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะ เมาแล้วก็เรือเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเม